เฮ้ย เอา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  ไม่เอา ไม่เอาเสร็จไม้ต่อไปนะ
ตัวข้างในเหรอ
เฮ้ยโอ้ยอยู่แล้วครับ
เหรอ
เฮ้ยโอ้ยอยู่แล้วครับ อุ้ยอยู่
ที่ไม่อยู่
ไม่อยู่อีก นี่โอ้ยไม่โดนอีก โอ้ยไม่โดนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาเยือนหมายถิ่นอาจารย์บีเขานะครับเป็นหมายชะโดนะนี่สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ นำทีมโดยจารย์บีนะครับผม ยาดลูแล้วก็น้องบัสนะครับผม
บางปะอินครับผม
บัสบางปะอินนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันว่าวันนี้จะโดนอะไรบ้างครับวันนี้เป้าหมายก็คือช่วงเช้ากะเล่นชะโดช่วงบ่ายอาจจะไปเล่นเท็กซัสลิกปลาช่อนนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า แจ๋วคันดีพี่อันเนี้ยเอเวอร์กรีนจิงกาเบล เดี๋ยวเอาของหนักลงก่อน พี่บียกข้างแบบนี้ เนี่ยจับมือมันผมกว้างๆยาวๆอย่างเงี้ยอ่ะ อึ๊บเอาหัว
เอาตูดลง
เอาหัวลง
นี่ก็ฟองปลากัดนะนี่โอ้ยเหลือเยียบเดียววัน เราก็มาตีรูดปลาก่อนเลยใช่ไหม
ตีปลาปลาแบบนี้
โดนแน่ หน้ากูตะลึงด้วย โอ้โห กูไม่โกง เบรกนี้แน่นตับไว้ก่อนเลยนะฮะ อย่าให้มัน ขึ้น
อืม
ค่อยเอาดิ ลองดูกัน หมายอะไรก็ น็อกท่อนเหรอ
ไป เราจะฝ่าดงบัวไปได้ป่าววะพี่
ไม่รู้ ข้างในเลย นะ จุดนี้ใช่ เหมือนแบบ
เงียบมากเลยลมไม่มี
ฝั่งนี้กันเลย ดูนะครับบรรยากาศนี้ สวยงามมากเลยนะทุ่งดอกบัวนะครับ ยังไม่ทันได้พาผมก็รู้สึกฟินแล้วนะฮะ กับวิวที่อยู่ตรงหน้านะครับในการออกมาตกปลาแต่ละครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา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  ไม่เอา ไม่เอาเสร็จไม้ต่อไปนะ
โหดังโคตรแรงเลยนะ
ใช่
เจ็บผมนี่แหละ
โอ้ย
อยู่ในบัวนี่เอง
โหข้างในแม่ง
ใช่ ต้องไปอ่ะพี่บีต้องพายอ่ะ
ข้างใน
บัวข้างในเหรอ
เฮ้ยโอ้ยอยู่แล้วครับ
เหรอ
เฮ้ยโอ้ยอยู่แล้วครับ
โตแล้ว
อยู่ อยู่ครับไอ้เหี้ยหลุดหลุด
อ้าวอะไรวะหนิง
หลุดว่ะ
หลุดหรืออยู่
หลุดโอ้โห
ไซส์ประมาณโลกว่า
กูกัดขาดครึ่งเลยดู
ไซส์ไซส์ใหญ่ไหม
ประมาณสองโลอ่ะ
เออไอตัวที่ตามกูเมื่อกี้เลยนะ
ไม่แน่ใจ โอ้โหแต้มแรกก็ชั่วจะแล้วโดนต้อนรับแล้วผมแสดงว่ามันต้องมีเยอะ
ตรงแม่งเหมือนแบบ มีอยู่ได้ทุกที่อ่ะ
ใช่
แต่ตรงมันกวนบ่อย
อืม ทูบฤาษีหรือเปล่า แม่งเหมือนแบบตรงไหนก็น่ามีหมดเลย ในบัวก็น่าโดนให้ไม่กี่ไรมันคมวะ
ใช่
โหถ้าเกิดฝนมานี่ข้อคงบานเลยอะ โคตรน่าโดน
อุ้ยอยู่
ไอ้เหี้ยไม่อยู่
ไม่อยู่อีก
เย็ดแค่ยังใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้บัสเราก็ชวดไปเหมือนกันนะ
กำลังเพลิน
เออ
ไม่คิดว่าจะกัดด้วยนะ
ๆอืมตีเล่นๆไว้เฉย โอ้โห
ตัวแม่งมีอะไร
นี่โอ้ยไม่โดนอีก โอ้ยไม่โดนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยพี่บีพี่บีอะอยู่ อุ้ยพี่บีพี่บีอะอยู่โอ้โห
อยู่นะครับ
ปลาผม
อยู่ ครับ อยู่นะครับ
ไซส์สองโล โอ้โหดุจริงๆกัดผมไม่โดนนะไปกัดพี่บีนะครับ
อืมอยู่นะครับ
โดนจานบีแย่งปลาไปแล้วครับ
แย่งคิวนะครับ
<laughs>
แย่งคิว
เรียบร้อย ไซส์สองกว่าสุดยอดนะจานบี
แย่งคิวนะครับ
<laughs>
แย่งคิว อ้าวไม่ไม่โดนก็ต้องสาบสองนะครับ
เอ อ
ก็ต้องเสียให้ดาบสองนะครับ
ใช่โอ้แค่นี้ก็มันแล้วครับ ไซส์ประมาณสองนิด
อ่า
ๆสวยงามว่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีให้ทำทำวิธีการ ถ่าย
โอ้ยจานบีรอดไปแล้วอ่ะ รอดเสยอ่ะ
กดยัง
กดละ
รู้ใช่ไหม
แต่หน้าจอทิ้งอ่า โดนมาจนได้นะครับนี่ดาบสองนะครับซ้ำจากจานหนิงนะฮะ
ชะโด
บางปะอินนะฮะไซส์น่ารักเลยนะ
อืม
กัดนี่นะครับการโอ้โห การคอนะครับ สีขาวนะครับเนียนๆเลยนะฮะกัดมานี่ก็เบ็ด ตัวนี้ผมใส่แบบไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ oversize นิดนึงนะฮะ สีขาวเนียนๆ ใช้เสียงล่อแล้ว ผมอยากเป็นจังไว้ที่
สส
ฮะ
ผมต้องเป็นหัวคะแนนให้เขาด้วยนะ
ได้ตังค์ปะ
ได้
ได้เท่าไหร่
ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่
หืม
กัดเบลอเลย
เหรอ
ต้องเออ เอาละ ไปดีมีลุ้นนะฮะตรงนี้ ดูนะตรงนี้นะ เวิร์งอ่ะที่มันเป็นเวิร์งเห็นวาวๆนะ
เห็น
อ่า เอาเลยอ่าไป
ไปก่อนเลย
เออนั่นแหละตีแล้วก็ลอก โดนก็คือโดนไม่โดนก็คือ มีตัวแน่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
คือเมื่อกี้มันไล่กัดลูกปลาพี่
เออมันกัดโคมเลย เห็นไหมไอ้น่ะเออกิ่งที่ยื่นมานั่นน่ะเมื่อกี้
นี่ไง
นั่นไงนั่นไง เมื่อกี้
นี่ไง
นั่นไงนั่นไง กูบอกแล้ว
ไอช่อนแน่เลยว่ะพี่
นั่นไงใหญ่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 
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พี่ปลาช่อน
เหรอ
ปลาช่อนใหญ่
นั่นไงโอ้ย
ช้อนช้อนที่ช้อนที่ ปลาช่อนใหญ่ครับผม
บอกแล้วมัน ตัวป๊อก เรียบร้อยนะครับ
โดเหรอ
โด
โอ้โห
โด เป็นช่อนซะก็ดีกว่า
เออ อ่าไซส์ประมาณโลได้ครับผมตัวนี้
อ๋อกูไม่ได้กดกล้องว่ะ แบตหมด
เข้าตายแก
ต้องเหรอพี่
กระโดดมานะครับ
ครับผม
ไปเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชั่งดูก่อน
บอกว่าวันไหน ไม่ใช่บอกว่าวันไหน
น่าจะขึ้นโลอยู่ป่ะ
อาจจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ให้ให้ผมว่าวัน
ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเห็นมันมีอาการนะฮะ
รอนิ่งก่อนโลสามครับผมตัวนี้
อ่าอยู่สามโล
อียะ
บอกแล้วมันมีตัวเห็นมันมีอาการนะครับอยู่ที่ชายป่าแล้วก็เลยเรียก
อืม นี่เพื่อนๆมามาจนได้นะครับหลังจาก โดนจานบีแย่งปลาไปนะครับ ได้ยินไหมพี่จานบีแย่งปลา ผมก็จัดไซส์โลสามขึ้นมาหนึ่งตัวนี่ครับผม ผลงานเจอรี่นะครับใช้แล้วมันก็จะปรี่เข้าใส่เลยเนี่ย นี่หลังจากกัดไม่โดนสองทีนะครับก็ เอาจนได้ ไซส์โลสามโอเคเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยนะครับ ไปลูก ปรี่เข้าใส่ จากการชี้เป้าของจานบีจีปังโซนะครับผม ไปลูก อืม
แรงมันยังดี
ของเขาแรงจริง
ต้องไอ้
อะไรวะพี่ <laughs> เสียงกล้องผมมันทำให้ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ จันเบ
โตมันโต โอ้โหตอนนี้ที่ดำลงไปลึกดีจังตัวนี้ อืมบนไปกูลองใต้น้ำสักพักหนึ่ง เผื่อในจังหวะที่มันกำลังมาสนใจเหยื่อมึงแล้วมันเห็นเหยื่อกูไง
อืมแบบตามมาข้างล่างอะนะ
เออ กูนี่ไง
เอาอีกแล้วครับผม
ไง
เอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโถเป็นตัวนี้เล็กลงมาหน่อย ได้ได้ยกได้ฮึบ
ป๊อตนะ
อืม
โอ้โหป๊อตก็มา
สองตัวต่อเนื่องครับแต่เป็นไอ้ป๊อกนะตัวนี้ ตัวนี้ประมาณ ห้าขีดได้
น่ารัก
ไซส์น่ารัก
โอ้
นี่
ต้องผิวน้ำเหมือนเดิม
<laughs> จานบีกดดันแล้วครับผม เฮ้ยแต่พี่สองตัวผมยังรวมไม่ได้เท่าตัวพี่เลยนะ เนี่ยเจอรี่สีเขียวปีเข้าใส่ ตัวนี้ไม่ถึงครึ่งโลนะครับ ไป
แต่จริงๆอะไซส์เนี้ยแม่งแดดเดียวอร่อย
ใช่ ตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมายกันเดี๋ยวไปดูหมายที่สองกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายที่สองแล้วนะครับหมายนี้เราจะเล่น Texas rig กันนะครับผม หมายนี้จะเป็นหมายปลาช่อนนะหมายปิดของเจ้าถิ่นนะครับบัสนะครับพามา โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Texas rig จะได้เรื่องอะไรบ้างครับกับหมายปลาช่อนนี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยกลับไปซ้ำบ่อชะโดเมื่อเช้ากันครับ ไปติดตามดูผลงานกันครับผม
กูต้องเข้าช็อคฟีดใหม่
โอ้ยเดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันนะครับผมเอา คันชะโดนี้แหละเล่นเป็นเท็กซัสแทน ผมผมต้องเล่นสายเปล่าเลยว่ะพี่
ย้ายหมายมานะครับเป็น
ไม่ต่อช็อค
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ก็ช็อคแม่งใหญ่เกินช็อคห้าสิบ
ต่อดิ
เฮ้ย
มีมี
เดี๋ยวนะ
ขี้เกียจต่อ จะใช้อีหนูอย่ากวนลูก อย่ากวนลูกเดี๋ยวโดนเบ็ด นี่เจ้าถิ่นของแท้ครับนี่ ถ้าเราไม่ผูกมิดไว้มันจะอันตรายครับ ไปลูก ไปหลบ ตะกั่วที่ผมจะใช้เป็นตะกั่วทังสเตน สองจุดห้ากรัมนะครับ ชอบใช้ทังสเตน
อะไรละหนู
มันเล็กแล้วก็ผิวกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แย้บอกว่าเฮ้ยอย่าลืมนะค่าพันทางด้วยนะ
อือฮึ เดี๋ยวลองไอ้ป้อง เจ อาร์ ดูมั่งครับผม ไป กัดแล้วครับ สายเดินไหม สายไม่เดินอ่ะ มันกัดผมอะเมื่อกี้ตึกแต่กัดไม่โดน ดูเหยื่องอเลย มาแล้วโว้ย อ๋อ
ส่งตัวยางก็เรียบร้อย
โอ้อาจารย์บีได้กระส่งตัวสวยเลยครับเพื่อนๆดู
ครับ
โอ้โห วันนี้หมานจังวะพี่ กระส่งก็ใหญ่โดก็ใหญ่
อืม
เออ
โดมือสองซะด้วย
ชะโดมือสองไม่เป็นไรพี่แต่กระส่งนี่มือหนึ่งแน่นอน โอ้โหสวยงามครับเท็กซัสเล็ก
ปลายางไม่มีหาง หางแหลม
สุดยอด
แน่นอนอยู่แล้วหนิงนี่นี่บีนะหนิง
นี่บีเหรอ
นี่บีเอง
บีจีปังโซนะ
นี่บีเอง
โอ้ตัวใหญ่ดีครับ
เออสายดีน่ารัก
ไซส์ดี โอเคหมายนี้บีออกนำแล้วดูดิ หยาดลู ถ่ายรูปดีกว่าพี่ ตอนนี้เราก็กลับมา
โหน้
บ่อเดิมบ่อที่เมื่อเช้าเรามาตีชะโดนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่ารอบเย็นนี้จะ โดนอะไรบ้าง ตามชมกันครับ เป็นไปได้ทุกสิ่งอย่าง
ำเนี่ยเดี๋ยวพอสุดอันนี้วนกลับไปอีกรอบ ไปตีตรงเวิ้งบัว ถ้าไม่กัดก็ กลับกลับ
ตีจิบไปแล้ว
โอ้ยแม่นจังอะ โดนหัวขึ้นแล้ว ไม่กัดใครกัดมัน
พี่บีมีขอยืมเหยื่อตีจิบหน่อยนี่
ตัวไหน
เอาหนึ่งแปดศูนย์ก็ได้ ขอบคุณครับ สีเมพด้วย
ตาเขียวไง
ตาเขียว
สีเทพต้องตาเขียว
ขึ้นดีทีหน่อยลูก เวลาจะหมดแล้ว
ข้างหลัง
ตีใส่หลังมัน เดี๋ยวขึ้นแล้วพี่บีรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีนะ รอมันขึ้นก่อน ไม่ซ้ายก็ขวา นี่ไง ไอ้เชี่ยหล่น
โดนก็
เฮ้ย เหมือนตึกเลยว่ะ
กัดกัดนี่ไงฟองฟอดเลย
เออ แม่งตามมาใส่ผมไม่หา
กัด
การ์ด ถือว่าดุถือว่าดุขนาดตกใส่หน้าแม่งอย่างแรงเลยนะ <laughs> เหลือเชื่อ โอ้ยทริปนี้เราพอเท่านี้นะ
อ๋อ
สิ้นสุดแสงแล้วครับไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่องคนตกปลา KTP นะครับแล้วก็ช่องจันบี Channel ครับผม ไป ลาเพียงเท่านี้ครับ